ตำรวจแม่กลองเจ๋งใช้สายตรวจโดรนบินกวาดล้างแก๊งแข่งรถบนถนนพระราม 2 ตำรวจสมุทรสงครามเจ๋งใช้สายตรวจทางอากาศ โดรนอัจฉริยะ กวาดล้างแก๊งซิ่งแข่งรถบนถนนพระราม 2 เผยในรอบ 15 วันจับได้แล้วกว่า 40 ราย วันที่ 2 มีนาคม 2568 พันตำรวจเอก นพพร เริ่มรวยผู้กำกับสอบสวนพ.จังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมพันตำรวจโทสงัดเบ้าแบบดีรองผกปสภ.เมืองสมุทรสงครามนำกำลังพล 5 นายคือ เจ้าหน้าที่โดรนจำนวน 3 นายและสายตรวจตำรวจภาคพื้นดิน 2 นายใช้โดรนมือถือ 3 ตัวและสายตรวจโดรนอัจฉริยะอีก 1 ตัวออกตรวจกวาดล้างกลุ่มวัยรุ่น แข่งรถบนถนนพระราม 2 พบกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านและผู้ใช้รถสัญจรผ่านบริเวณนั้น โดยจะรวมตัวกันบริเวณปั๊มน้ำมันในจังหวัดสมุทรสาครก่อนจะประกบคู่แข่งกันเพื่อหาผู้ชนะในระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรเข้ามาในเขตจังหวัดสมุทรสงคราม โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้โดรนออกบินลาดตระเวนสังเกตพฤติกรรมกลุ่มวัยรุ่นจากนั้นจะแจ้งมายังเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน เพื่อที่จะบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานและออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาหากไม่มาก็จะออกหมายจับต่อไป